สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 462 ตลาดหุ้นไทยพฤหัสบดีที่ 28 มกราคมนะครับ ตลาดหุ้นปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ลงแรงซะด้วยนะครับ เป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีปิดลบ 29.62 จุดนะครับ ปิดที่ 1,468.51 นะครับ มูลค่าการซื้อขาย 92,000 ล้านบาทนะครับ โดย นักลงทุนต่างชาติกองทุนแล้วก็โบรกเกอร์รุมขายใส่รายย่อยเลยนะครับ ต่างชาติขาย 2,200 ล้าน กองทุนขาย 2,300 ล้าน แล้วก็โบรกเกอร์ขาย 2,800 ล้านนะครับ โดยที่รายย่อยเป็นผู้ซื้อสุทธิรายเดียวเลยนะครับ 7,300 ล้านบาทนะครับ ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลดลงกันทั่วหน้านะครับ นำโดย EA SCC ปตท.นะครับ KBank GPSC ก็ปรับตัวลดลงกัน ทั่วหน้านะครับ ก็ตามทิศทางตลาดต่างประเทศ ดัชนีในอเมริกา และก็ในภูมิภาคเอเชียก็ปรับตัวลดลงนะครับ ที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ พูดคุยกันถึงตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ หรือว่าสสค.นะครับ ได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจของไทยในปี 63 นะครับ มาอยู่ที่ลบ 6.5% นะครับ เดิมคาดไปที่ลบ 7.7% นะครับ สาเหตุที่ติดลบน้อยลงก็เพราะว่ามีการควบคุมเรื่องโควิดได้ดี เอาพูดถึงปีที่แล้วนะครับ โดยคุณกุลยาตันติเตมิตรนะครับ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ ก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยหดตัวลงน้อยกว่าประมาณการเดิมที่ตั้งเอาไว้เมื่อเดือนตุลาคมนะครับ โดยมองว่าการควบคุม ไวรัสโควิดเนี่ยทำได้ดีนะครับ แล้วก็การฟื้นตัวมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ส่งผลให้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยปี 63 เนี่ย การฟื้นตัวเศรษฐกิจทำได้ดีนะครับ โดยคาดว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวปัจจัยในเศรษฐกิจเนี่ยปรับตัวลดลงกันหมดเลยนะครับ การบริโภคภาคเอกชน การลงทุนภาคเอกชนนะครับ ก็ปรับตัวลดลงนะครับ การส่งออกสินค้าก็ปรับตัวลดลง 6.6% ต่อปีนะครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าจากการคาดการณ์ในครั้งก่อนนะครับ โดยประเทศคู่ค้าของบ้านเราก็มีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับสำหรับปี 2564 นะครับ คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวที่ 2.8% นะครับ โดยมีกรอบการคาดการณ์อยู่ที่ 2.3 ถึง 3.3% นะครับ ปรับลดจากการประมาณการครั้งก่อน เพราะว่ามีการระบาดในแง่ของมีเรื่องของโควิดที่ระบาดในรอบใหม่นะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจของไทยนะครับ แล้วก็รวมถึงบรรยากาศในต่างประเทศด้วย ซึ่งยังคงส่งผลต่อการเดินทางระหว่างประเทศ รวมถึงเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยว โดยคาดว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในปี 2564 เนี่ยจะลดลงนะครับ อย่างไรก็ดีก็มีสัญญาณบวกจากเรื่องของวัคซีนนะครับ ที่จะฉีดให้กับประเทศให้กับประชากรประเทศต่างๆในระยะต่อไปนะครับ แล้วก็ ภาครัฐก็ได้ดำเนินมาตรการการคลังอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นโครงการคนละครึ่งโครงการเราชนะ นะครับแล้วก็มาตรการเยียวยาต่างๆผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะครับรวมถึงเรื่องของการเบิกจ่ายจากพรก.การกู้เงินนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการกระตุ้นในเรื่องของการบริโภคแล้วก็การจ้างงานให้สูงขึ้นนะครับ ก็ตัว GDP ปรับลดลงจากครั้งก่อนหน้านี้เพราะว่าครั้งก่อนหน้านี้ที่มีการคาดการณ์เนี่ยยังไม่มีเรื่องของการระบาดระลอกใหม่นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงปัจจัยเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับการคลังมีความมั่นคงมีสภาพคล่องเพียงพอนะครับแล้วก็กระทรวงการคลังมีความพร้อมที่จะดำเนินนโยบายในระดับต่างๆในระยะต่างๆต่อไปนะครับส่วนโครงการคนละครึ่งระยะที่2วงเงิน 2.2 หมื่นล้านเนี่ยจะคาดว่าจะทำให้มีเม็ดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 4.5 หมื่นล้านนะครับก็จะช่วย GDP ประมาณ 0.1% ส่วนโครงการเราชนะวงเงิน 2.1 แสนล้านบาทเนี่ยจะช่วย GDP ประมาณ 0.5 ถึง 0.6% นะครับก็คาดว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ส่วนปัจจัยที่มีผลต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจในปี 64 นะครับก็มาจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับโดยเฉพาะคู่ค้าหลัก 15 ประเทศที่ฟื้นตัวขึ้นนะครับโดย คาดว่าปี 64 เนี่ย เศรษฐกิจของคู่ค้าหลัก 15 ประเทศจะฟื้นตัวราวๆสัก 5.2% นะครับส่วน ค่าเงินบาทเนี่ยจะมีช่วงคาดการณ์อยู่ระดับ 29.69 ถึง 30.11 นะครับก็แข็งค่าขึ้นอีก 4.5% จากปี 63 จากการเคลื่อนย้ายของเม็ดเงินลงทุนที่เข้าสู่ตลาดเกิดใหม่หลังเฟดเนี่ยยังคง ดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็เสถียรภาพเศรษฐกิจไทยยังแข็งแกร่งยังรับความผันผวนได้เป็นอย่างดีนะครับราคาน้ำมันเนี่ยคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 50.5 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็ขึ้น 19.5% จากปีก่อนจาก demand ความต้องการที่มากขึ้นแล้วก็ปัจจัยจากเรื่องของการกระจายของวัคซีนนะครับ ส่วนตัวเลขนักท่องเที่ยวปี 64เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 5 ล้านคนนะครับลดลงจากเดิมที่คาดไว้ที่ 8 ล้านคนนะครับแล้วก็รายได้จากการท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 แสนล้านบาทลดลง 22% นะครับโดยตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ คงจะลดลงอยู่แล้วนะครับขณะที่ปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่ที่ 6.7 ล้านคนนะครับแล้วก็รายได้อยู่ที่ 3.3 แสนล้านบาทนะครับก็ลดลงจากปีก่อนกว่า 80% นะครับ ก็ปัจจัยเสี่ยงที่ต้องดูแลก็เรื่องของการควบคุมการระบาดของโควิดนะครับการฉีดวัคซีนแล้วก็นโยบายทางเศรษฐกิจแล้วก็ ความผันผวนของเงินลงทุนในประเทศต่างๆนะครับส่วนการคลังก็บ้านเราอย่างที่ได้เรียนนะครับก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ ด้านของการเบิกจ่ายพรก.กู้เงินฉุกเฉินนะครับวงเงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยตอนนี้เบิกจ่ายไปแล้ว 7.11 แสนล้านบาทนะครับก็คิดเป็น 71.2% นะครับ เอาใหม่ก็คือมีการอนุมัติวงเงินไปแล้ว 7.11 แสนล้านบาทคิดเป็น 71% แต่ว่าเบิกจ่ายไปแล้วใน 3.7 แสนล้านบาทนะครับ แล้วก็ คาดว่าปี 2564 เนี่ยจะมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านพรก.กู้เงินฉุกเฉินอีกราว 500,000 ล้านบาทนะครับจากปีที่แล้ว 300,000 ล้านบาทแล้วก็พอปี 65 ก็จะเข้าอีก 1.4 แสนล้านบาทนะครับอันนี้เป็นภาพรวมเศรษฐกิจนะครับปีสรุปก็คือปี 63 เนี่ยคาดว่าเศรษฐกิจจะติดลบ 6.5% ปี 64 คาดว่าจะเติบโตขึ้น 2.8% นะครับ ส่งท้ายนะครับมาพูดถึง GDP สหรัฐบ้างนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาตัว GDP สหรัฐตัวกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเองก็เปิดเผยตัวเลขประมาณการ GDP ของไตรมาส 4 นะครับคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะ เติบโตขึ้น 4% นะครับในไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมานะครับก็ ดีต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่อยู่ที่ 4.3 นะครับแต่ถ้าเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปี 62 เนี่ยถือว่าหดตัวลง 2.5% นะครับส่วนภาพรวมปี 63 เนี่ยก็คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะหดตัว 3.5% นะครับ ในไตรมาส 3 ของสหรัฐเนี่ย GDP เติบโตถึง 33.4% นะครับแต่พอมาไตรมาส 4 เนี่ยก็ขยายตัวแค่ 4% เท่านั้นเองนะครับส่วนภาพรวมตลาดหุ้นนะครับดัชนีดาวโจนส์หลังจากที่มีการปรับตัวลดลงไปกว่า 600 จุดในวันก่อนหน้านะครับก็มีการ rebound ขึ้นมากว่า 300 จุดนะครับวันก่อนลงไป 2% วันถัดมาก็บวกขึ้นมา 1% นะครับก็ต้องดูว่าตัวภาพรวมของตลาดหุ้นบ้านเราจะสามารถ rebound ได้ตามตลาดต่างประเทศหรือเปล่านะครับก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ